ชาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชาดิดาดิดาดิดาชา ชาดิดาชาดิดาดิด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ คลิปนี้นะคะโมก็อยู่ที่บริเวณหลังวัดโพไซค่ะตำบลจำปาอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาร้านบ้านๆค่ะ เป็นร้านลับๆนะคะ เขาเปิดมาแล้ว ห้าสิบ กว่าปีค่ะทุกคนขายตั้งแต่พายเรือขายค่ะยันขึ้นบกเลย แล้วก็ราคา สิบห้า บาทเองนะคะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้ารำพึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ของหนูนะสองคนเนี้ย
ไปดูป้ารำพึงทำกันเลยค่ะ
ไม่อยากหรอก
ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งน้ำตกต้มยำค่ะ ราคา สิบห้า บาทนะคะ
สิบห้าบาทพิเศษยี่สิบ
พิเศษ ยี่สิบ บาทนะคะ อ่า
เป่าก่อนนะ โอ้ย บอกให้เป่าก่อน
เป็นแบบโบราณเลยโต๊ะในชามนะคะ ของคุณป้ารำพึงนี่คือทำเป็นแบบชามต่อชามเลยนะคะ
จ้า
ค่ะ อือหือ อันนี้ชามเท่าไหร่คะ
นี่ยี่สิบจ้ะ
อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ โอ้โห นี่น่ากินมากค่ะ นี่คุณป้ารำพึงเสิร์ฟเองเลยนะคะ
อะไรจ้า
โอ้นั่งไม่ได้เจ็บขาโอ้โอ้เจ็บขา
สองชามค่ะ เส้นเล็กแห้งสอง แล้วก็โมเอาบะหมี่แห้งสองค่ะ
เล็ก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 นี่แห้งใช่ไหม
เล็กแห้งบะหมี่แห้งค่ะ หมูหมดเลย มีเนื้อด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
เอาหมี่ขาวเนื้อเปื่อยสองค่ะ
ใส่ลูกชิ้นไหม
ใส่ค่ะ
อีอีเดี๋ยวอันแรกเนี่ยเล็กต้มยำหรือเนื้อ
ต้มยำค่ะ แห้งต้มยำหมดเลย ค่ะ
ต้มยำนะ
ค่ะ
ไม่แห้งนะ
ต้มยำแห้งอะค่ะ
อ๋อเอาแห้งนะ
ค่ะ นี่เขาก็มีตู้แช่เย็นไว้อยู่ด้านหลังนะคะ ไว้แช่ของสดนะคะ นี่ หมูบดจ้า
อ่าไม่เดียวนะ อือหือ โดนไม่เดียวนะ
อันนี้เป็นเส้นเล็กใช่ไหมจ๊ะ นี่เส้นเล็กจ้ะ ผักก็จะเป็นถั่วงอก
ถั่วงอกผักบุ้ง
นะคะ ขายมากี่ปีแล้วอะคะป้ารำพึง
อ๋อขายขึ้นมาจากเรือสี่สิบปีละ
สี่สิบปีแล้วนะคะ
จ้า
อ๋อ
เนื้อโลละสามสิบกว่าบาทเองนะ
อืมค่ะ ตั้งแต่เนื้อโลละสามสิบกว่าบาทเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้ขึ้นเยอะเลย
สมัยก่อนเนื้อเปื่อยมันก็ไม่ไม่ได้ซื้อนะเขาแถม
อ๋อ
ก่อนเนี้ย
เนื้อเปื่อยแถมเหรอคะ
อืมเดี๋ยวนี้เนื้อเปื่อยโลสองร้อยยี่
อ๋อ อืม จริงจริง
สองร้อยยี่มั่งสองร้อยสิบมั่งแล้วแต่ไง
ค่ะ
มันจะมีพวก
นี่นะคะ
เอ็นแก้วไง
ค่ะ เสร็จแล้วใส่ใบผักนะคะ กุ้งแห้งค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่ว อืม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จใช่ไหมคะ แม็กมารับเลยค่ะ
อุ๊ย
เอาปากกูเอียง อยากกันดับบุก
เราไปดูกันค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ เจียวเอง กระเทียมเจียวเจียวเอง นี่ค่ะ สีสันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หั่นหมูแดงค่ะ
ก็กินดิ
เป็นแบบโบราณเลยนะคะ ขายทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวัน
ค่ะ หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ใช่ไหมคะ
มันคือว่าคนก็ไม่ไม่มันไม่มาตอนหกโมงมาจะกว่าหน่อย
กว่าหน่อยนะคะ
เพราะหกโมงด้วย
ย้ายมาตรงไหนอยู่
ยายยังเก็บโน่น ทำนี่อยู่
ค่ะ โห น่ากินมากค่ะทุกคน แม่คะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาหมี่ขาวเนื้อเปื่อยค่ะ สองชาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เอาน้ำตกไหม
ได้ค่ะ อ๋อ น้ำเนื้อ เอาน้ำไม่ตกดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ชามละสิบห้าหมดเลยเหรอคะ
จ้า
โอ้โห ถูกมากๆเลยค่ะ
โอ้ย ตีเลย
น้ำเปื่อยนี่เอาลูกชิ้นไหมเนี่ย
เอาค่ะ ลูกชิ้นนะคะ ใส่ไปแล้วจ้ะ เป็นร้านแบบบ้านๆเลยนะคะ
ยัง อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเลยนะคะ ปกติจะมีลูกสาวช่วยด้วย แต่ลูกสาวไปธุระ
สาวไปธุระ
นะคะ คุณป้ารำพึงเลยโซโล่คนเดียวเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวก็มามั้งคะ
จ้ะ
อ่า เนี่ย
คือว่าไป
อืม
ทำแผลให้ ผู้สูงอายุอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่อาสาบริบาลแต่เขายังไม่เขาไม่ต่อให้เขายังไม่ได้ต่อ
อ๋ออาสา นะคะ
เพราะว่านายกเพิ่งจะ
อืม
ขนมสองขนมถ้วยสอง
เริ่ม เข้าใหม่ ได้ห้าหกเดือน
ค่ะ
ยังไม่เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ
โอน ของหนูเท่าไหร่
ของหนูกี่ชามมันอ่ะ
หกชาม อ้าวไม่ใช่ของหนูใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าพิเศษทั้งหมด ถ้วยสองกล่อง
<laughs> อ๋อ
ร้อย ยี่สิบ
แล้วก็ขนมอันละห้าสองอัน
อืม
ร้อยสามสิบ
เป็นอันเรียบร้อยนะคะ
สอง
จ้า
แม่ค่ะ อ่า
โอนนะย่า
ขอบคุณค่ะ น่ากินมากทุกคน
เลขบัญชี
ยายไม่เป็น
นี่คือต้นมะขามยักษ์ค่ะ
ลูกสาว
อายุ สามร้อยสี่ร้อย ปีเลย อยู่ข้างๆร้านเลยนะคะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โฮ น่ากินจ้ะ อันนี้ชามละยี่สิบเหรอคะ
อันนี้
ที่เป็นลูกชิ้นน่ะค่ะ
สามสิบเราเพิ่ม
สามสิบ อ๋อ
เราเพิ่มลูกชิ้น
ลูกชิ้นเยอะมากค่ะ นี่ ป้ารำพึงทำเองเสิร์ฟเองเหมือนเดิม นี่ค่ะ เดินเร็วด้วยนะ <laughs> น่ารัก ป้ารำพึงแล้วทำไมขายแค่ชามละสิบห้าเองอะคะ
เพิ่งจะเริ่มขายสิบห้าบาทเมื่อหนึ่งมกรานี่เองลูก
เพิ่งเริ่มขายด้วย ปกติขายเท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาท
มาอีช่วงหมูขึ้นนี่ไงแล้วอยู่ไม่ได้
นี่ อืม ค่ะ ก็คือขายถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ชามละกี่บาทนะคะ
ขายมาเหรอตั้งแต่ชามละปู่ย่าตาทวดก็ชามละบาท
ชามละบาท
อืม
อืม
ที่ยายขายนี่ก็เริ่มขายก็สองบาทสามบาทแล้วก็มาขึ้นห้าบาท
อ๋อ ค่ะ
พอขึ้นมาขายในท้องน้ำมาสิบกว่าปีแล้วขึ้นมาบนนี้สี่สิบปีเต็มแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม สี่สิบปีเต็มแล้วนะคะ
สี่สิบปีก็ขายห้าบาทห้าบาทแล้วก็มาหกบาทแล้วก็เจ็ดบาทแล้วขึ้นสิบบาทก็เพิ่งจะมาขึ้นเนี่ยนะ
อืม ค่ะ เจ็ดบาท อ๋อ ค่ะ ก็ทยอยขึ้นทีละบาทสองบาทนะคะ นี้ของขึ้นหนักเลยนะคะ
ก่อนเนื้อมันยัง เนื้อมันยังไม่ไม่ไม่แพงมากนะ
อืม อืม อันนี้บ้านป้ารำพึงเองเลยใช่ไหมคะ
จะ
อืม แล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ลูกค้าชอบสั่งเยอะๆอะคะ
ก็โดยมากมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่า
ค่ะ
เนื้อมันจะคนชอบเยอะ
ค่ะ
คนที่เขาไม่กินเนื้อน่ะเขาก็จะไม่สั่งไง
ค่ะ
แล้วก็อีกจานหนึ่ง
เส้นเล็กต้มยำค่ะ อืม อันนี้คือเต๊าะในชามนะคะ มีหมูสับนะคะ เมื่อสักครู่นี้สั่งไปหกชามแล้วไม่พอต้องเพิ่มอีก นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะต้มยำโมจะชอบมากๆเลย นี่อันนี้เต๊าะในชามนะคะ น่ากินอยู่ นี่นะคะ น่าทานมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ เริ่มจากหมี่เนื้อเปื่อยค่ะ ชามละสิบห้าบาทนะคะทุกคน นี่โมก็ใส่พริกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเนื้อค่ะ เนื้อเปื่อยนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นสองลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนก่อนเลยค่ะ โมปรุงแล้ว นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลทองๆนะคะ อืม รสชาติแบบโบราณสไตล์เลยนะคะ แบบโบราณแท้ๆเลยอะ แล้วก็บรรยากาศก็บ้านๆดีมากเลยค่ะ เนื้อเปื่อยนี่แบบ อื้อหือ ท่าทางจะนุ่มมากค่ะทุกคน อื้อหือ เส้นลวกมาได้พอดีเนื้อเปื่อยนุ่มค่ะ เนื้อเปื่อยมีความแบบเนื้อติดมันนะคะ ผักก็จะเป็นผักบุ้งถั่วงอก อืม กำเงินมา ยี่สิบ บาทมีตังทอนนะ อืม อืม
ก็มีอะไรบ้างคะ
มีหมูมี
หมูเนื้อ
อืม
เนื้อ
มีหมูมีเนื้อ
เนื้อหมูก็บะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
ของหนูเอาบะหมี่แห้งเหลือง
อืม
บะหมี่แห้ง
หมูสับหมูแดง
ต่อไปเป็นบะหมี่แห้งนะคะ ต้มยำแห้ง โมก็ใส่พริกเพิ่มไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคนกันเลยค่ะ เห็นทางรีวิวเขาบอกว่าบะหมี่แห้งจะอร่อยที่สุดนะคะ ก็เลยสั่งมา ยังไม่ได้ปรุงอะไรใส่พริกอย่างเดียวค่ะ กินเลยค่ะ อืม อืม สมคำล่ำลือนะคะ รสชาติออกหวานหอม ถ้าใครแบบว่าชอบพริกหรือว่าชอบน้ำส้มสายชูก็เพิ่มได้นะคะ แต่โมว่าอย่างนี้ก็อร่อยนะ อืม เส้นนุ่มลวกมาได้พอดีนะคะ
อืม
อืม
ไม่กินกันค่ะเขาบอกว่า สังขะหรือ ทับเบิก เดี๋ยวพูดยาวๆไม่เห็นก็โดนด่าอีก
โดยรวมก็คือรสชาติดีเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่เหนือกว่านั้นคือราคาถูกมากๆเลยนะคะ สิบห้า บาทค่ะ แล้วเขาขายมา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ คุณป้ารำพึงก็คือเขาทำชามต่อชามเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย